สวัสดีครับ ธนัช เพชรทองสินนะครับ จาก Lumpsum Property นะครับ วันนี้จะพามาดูที่ดินแบ่งขายนะครับ เหลือแปลงสุดท้าย แปลงตรงกลางนะครับ หน้ากว้าง สิบเจ็ด เมตร ด้านข้าง เจ็ดสิบเอ็ด เมตร อีกฝั่งหนึ่ง แปดสิบห้า เมตร ด้านหลัง สี่สิบห้า เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลผักขวง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ เนื้อที่ หนึ่งไร่สองงานนะครับ ขายไม่แพงนะ เหลือล็อกสุดท้ายปกตินะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนห้าพัน บาท แปลงนี้แปลงสุดท้าย หนึ่งไร่สองงาน ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทถ้วนนะครับ ไม่รวมโอนนะฮะ ล็อกสุดท้ายนะครับ น้ำไฟพร้อม ด้านหน้าติดถนนในหมู่บ้าน ห่างจากถนนลาดยางนะครับ ถนนประจำอำเภอ เส้นระหว่างอำเภอทองแสนขันไปอำเภอน้ำปาด ห่างแค่ สามร้อย เมตร เท่านั้นเองฮะ เหมาะมากที่จะทำบ้าน แบบพอเพียงนะครับ หรือ ซื้อเก็งกำไร หรือ เพื่อการเกษียณครับ ปลูกบ้านหลังเล็กๆ น้ำไฟพร้อม สะดวกถมนิดหน่อย แทบไม่ต้องถมเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ที่ดินของธนัชแบ่งขายแปลงสุดท้าย เป็นไงไปดูแล้วเป็นไงฮะ โอ้โห ธนัชบอกเลยนะ ถ้าคุณซื้อเนี่ยรับรองคุณไม่ผิดหวังครับ ที่สวยราคาไม่แพงครับ ปกติไร่ละสามแสนนะครับ ไอ้นี้หนึ่งไร่สองงาน ปกติขายสี่แสนห้า ธนัชจัดให้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันเลย ภายในสิ้นเดือนเนี้ย นะครับ มาทำสัญญากันซะ นะ รับรองที่แบบนี้หาไม่ได้แล้ว เพื่อนบ้านก็ดี น้ำไฟพร้อม สิ่งแวดล้อมดี อากาศดี อื้อหือ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจภายในเดือนนี้คุณพลาดแล้ว นะครับ อย่าลืมใครที่สนใจชมแปลงเนี่ยโทรหาธนัทเลย นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ เก้า เก้า สาม หก ห้า ธนัทเนี่ยยินดีพามาเหยียบเลย เหยียบที่ดินนะครับ ไม่ใช่เหยียบธนัทนะครับ พามาเหยียบมาชมด้วยตาเลยครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจทรัพย์ดีๆของธนัทเนี่ยช่วยกดติดตามช่องธนัทด้วยนะครับ ชื่อช่องนะครับ Lumpsum Property นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง ช่วยกันนะครับ อยากมีทรัพย์ราคาพิเศษ ราคาดีๆเนี่ย กดไว้ช่องนี้ไม่ผิดหวัง นะครับ พาคนมาซื้อเนี่ยธนัทเนี่ยมีค่าแนะนำ ให้นะ รับรอง รู้จักธนัทเนี่ยไม่มีขาดทุนนะครับ ยังไงฝากที่ดินแปลงนี้แปลงสุดท้ายนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ช่อง Lumpsum Property EP หน้านะครับ เจอทรัพย์ธนัทนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย